สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นคลิป Luna C คลิปที่ 428 นะวันนี้เรามีข่าวอัปเดตอยู่ 2 เรื่องด้วยกันนะเรื่องแรกก็เป็นเรื่องกรณีที่ตัวเจ้าของ USTC นะ800 ล้าน USTC เสนอการเผานะโดยมีเงื่อนไขว่าชุมชนจะต้องผ่านนะข้อเสนอก็คืออนุมัติให้เผาด้วยนะโฟเล็กนะหรือคนที่เสนอการเผาตรงนี้ก็ได้มีการเสนอข้อเสนอเข้าไปในชุมชนตอนนี้ก็ต้องรอโหวตนะซึ่งการโหวตรู้สึกว่ามันกระท่อนกระแท่นอยู่พอสมควรก็มีคนบอกว่าการโหวตตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดมันไม่ผ่านเนี่ยผู้เสนอก็ต้องรับผิดชอบนะฮะเพราะว่าจริงๆเนี่ยไอ้การเสนอเผานะฮะ800 ล้าน USTC เนี่ยมันมีการเสนอเนี่ยข้อเสนอหลายข้อเสนอมากจนมันดูวุ่นวายนะ อีกอันนึงนะก็เป็นข่าวของชิบะนะตอนนี้ตัว Binance เองเนี่ยก็อนุมัติให้ชิบะนะเป็นทรัพย์สินที่กู้ยืมและค้ำประกันได้นะแล้วก็มีข่าวถึงเรื่องการเปิดชิบะเลียมนะแล้วก็อีกอันนึงก็นักวิเคราะห์นะคาดการชิบะเนี่ยจะไปถึง1 เซนอันนี้ก็ต้องสุดแท้แล้วแต่อนาคตด้วยนะว่าชิบะเลียมเนี่ยสามารถที่จะทำธุรกรรมนะฮะได้มากๆแล้วสามารถเผานะ ชิบะที่มหาศาลเนี่ยให้น้อยลงได้อย่างไรเดี๋ยวเราก็มาดูข่าวเป็นลำดับลำดับไปนะ อันนี้ก็เป็นข่าวนะฮะอัปเดตข้อเท็จจริงว่าชิบะเลียมเนี่ยบล็อกเชนสามารถทำธุรกรรมได้มากกว่าเท่าไหร่ก็ว่าไปอันนี้ก็เป็นการ testnet ไหมฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องรอนะฮะการเปิดตัวอย่างเป็นทางการก่อนนะความเป็นจริงอาจจะไม่ได้เป็นตามนั้นหรือความเป็นจริงอาจจะมากกว่านั้นก็ได้ฉะนั้นทุกอย่างเป็นไปได้หมดแต่ขอให้มีการเริ่มต้นนะอีกอันนึงก็เป็นการพยากรณ์กราฟนะมองว่าตอนนี้เนี่ยจะเป็นการสิ้นสุดนะตลาดหมีตาม pattern นะฮะซึ่งในทุกๆ pattern จะเป็นลักษณะแบบนี้นะก็คือ กราฟของ Bitcoin เนี่ยจะอยู่ในลักษณะขาขึ้น1ปีแล้วลง1ปีนี่ประมาณนี้นะ ขึ้นแล้วลง1ปีขึ้นแล้วลง1ปีตอนนี้เนี่ยเป็นจุดสิ้นสุดของขาลงแล้วอันนี้ก็เขาก็มองในลักษณะเป็น pattern นะทั้งหมด2ครั้งด้วยกันซึ่งครั้งนี้เนี่ยจะทำ pattern เหมือนเดิมหรือไม่นะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็น pattern นะอีกอันนึงนะอาจารย์คิมตอนนี้ก็ได้โอนอำนาจดูแลระบบเนี่ยให้กับทีม layer 1ซึ่งประกอบไปด้วยทีมใหม่นะฮะซึ่งไม่มี Luna Burn แล้วนะ ซึ่งทีมนี้เนี่ยก็จะมีหน้าที่ในการดูแลระบบนะเพราะว่าตอนนี้เองเนี่ย การที่ ทีม layer 1เนี่ยนะเข้าไปร่วมกับ Hexagon หรือกลุ่มกบฏเดิมเนี่ยก็มีข่าวฝัดๆอยู่พอสมควรเพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยนะฮะตัวกลุ่มกบฏได้ขอเงินจากชุมชนเนี่ยนะฮะไปจำนวนหนึ่งเพื่อทำกระเป๋านะแต่ก็มีปัญหากันอันนี้ผมก็มองว่ามันก็เป็นสิ่งที่จ่ายแล้วจ่ายไปนะ แต่ทีมของ layer 1ซึ่ง Luna Burn เนี่ยเคยเป็นหัวหน้าทีมเนี่ยแล้วตัวยังเป็นทีมชุดเดิมนะฮะก็ยังทำงานดีอยู่นะตอนนี้ผมก็มองว่ามันเป็นเรื่องการทดสอบการ peg ซึ่งทีมรี peg เนี่ยก็ทำงานโดยโฟเล็กเนี่ยนะฮะก็ได้ เสนอปัญหา 2 ปัญหา ซึ่งเป็นรูปธรรมอยู่พอสมควร นะฮะซึ่งไอการ peg เนี่ยตอนนี้ยังเป็นทฤษฎีอยู่นะยังไม่ได้มีการทดสอบจริงๆ จังๆ สักเท่าไหร่ แต่การดำเนินการของ Forex เนี่ยนะเห็นเป็นรูปธรรม 2 อย่างก็คือข้อที่ 1 การไปตรวจดูทรัพย์สินนะคือเหมือนคล้ายๆเอาง่ายๆ Forex เหมือนเจ้าหน้าที่หรือพนักงานทวงหนี้ทวงทรัพย์ตามหาทรัพย์สืบทรัพย์นะก็ได้ไปสืบทราบนะฮะกระเป๋า USDC ซึ่งเป็นซอมบี้เนี่ยอยู่ประมาณนะ 47.99%หรือ 4,000 นะฮะ700 ล้าน USTC ถ้าเกิดมีการเผาเนี่ยก็จะทำให้ปริมาณของ USTC ลดลงครึ่งหนึ่ง ซึ่งเป็นผลดีนะ เพราะเวลาเรา peg เนี่ยเราจะใช้ทรัพย์สินเนี่ยปริมาณที่ลดลงนะ จริงๆอ่ะทรัพย์สินเท่าเดิมนะที่เรามีอยู่ใน Terraform Foundation Guard เนี่ยที่มีการคาดการไว้อยู่ประมาณ 45 ล้านดอลลาร์ใช่ไหมฮะ ถ้าเอามา peg นะสมมุติถ้า peg ปัจจุบันเนี่ย ตัวทรัพย์สินปัจจุบันจะอยู่ที่ 2 เซนใช่ไหม ตามการคาดการณ์ของตัว Red Line Crypter นะฮะ หรือ Transformer ที่ใช้หน้า background ประมาณนี้ เสร็จแล้วเนี่ย ถ้าเกิดปริมาณนะ 9,800 ล้าน USTC ก็จะอยู่ที่ 2 เซน แต่ถ้าเกิดมันเหลืออยู่แค่ 5,000 ล่ะ นะ มันจะ peg กันที่กี่บาทนะฮะ อันนี้ก็ดูกันไปนะ ซึ่งก็จะมีผลกับ Luna C ในอนาคตนะฮะ มันก็เหมือนฉุดกันนะอันนี้ก็ต้องดูกันไปนะฮะสำหรับ วิธีการเนาะ เรื่องการ peg นี่ผมว่าให้เขาทดสอบกันให้สะเด็ดน้ำเพราะยังไงเสียเนี่ยจะ peg ไม่ peg มันก็อยู่ที่กฎหมาย stable coin ของอเมริกาด้วยตราบใดที่คุณใช้ชื่อคำว่า US แล้วเทียบค่าเงินด้วยดอลลาร์เนี่ยคุณหนีไม่พ้นนะฮะกฎหมายเขาก็จะตามทวงชื่อเขาคืนนะฉะนั้นเนี่ยคุณจะ peg ไม่ peg คุณก็ต้องไปคำนึงถึงเรื่องกฎหมายเขาด้วยนะอีกอันนึงก็เป็น pattern นะฮะของ Bitcoin นะก็อย่างที่บอกนะฮะก็จะทำทรงในลักษณะเดิมๆเป็น pattern อย่างนี้ไป การที่เราเห็น pattern อย่างนี้เนี่ยเราก็จะได้สบายใจว่าเอ้ยมันก็เป็น pattern ตามวัฏสงสารของมันนะซึ่งเขาก็เรียกว่าวัฏจักรของ Bitcoin นะ1ปีทำทรงแบบนี้ 1 ปีทำทรงแบบนี้ 1 ปีทำทรงแบบนี้ก็จะไล่ๆไปเรื่อยๆตามนี้นะอันนี้ก็เป็นนะข้อมูลของตัว ชิบะเลียมนะซึ่ง ก็ดูกันไปนะอันนี้เป็นทวิตทางการของชิบะนะฮะผมก็มองว่าเปิดสักทีจะได้รู้กันสักทีว่าจะเผาได้เท่าไหร่นะเปิดกันสักทีนะจะได้รู้นะฮะ อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งซึ่งเป็นข่าวนะอีกตัว Sandbox เองก็เตรียมที่จะใช้มาตรฐาน KYC สำหรับกระบวนการ Staking Token Sandbox นะอันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวของที่ผมมาแชร์ไว้ให้นะฮะ อีกอันนึงก็เป็นการพยากรณ์ชิบะนะเขามองว่าชิบะเนี่ยอาจจะทำทรงคล้ายๆ Dogecoin ก็ได้นะฮะซึ่ง Dogecoin เนี่ยเคยทำทรงในลักษณะเดียวกัน Luna ก็น่าจะทรงแบบเดียวกัน เพราะมันจะเป็น pattern เดิมๆใช่ไหมฮะไอ้ Doge มันเกิดมาก่อน ชิบะเกิดทีหลังลูน่าเนี่ยถือว่าเพิ่งเกิดด้วยซ้ำเพิ่งเกิดปีที่แล้ว เพราะอะไรการขึ้นแล้วการลงมามันคือการเริ่มต้นใหม่ ฉะนั้นแล้วเนี่ยเมื่อราหูทับมันเริ่มต้นใหม่เนี่ยนะฮะมันก็จะทำทรงนะซึ่งทรงมันจะคล้ายกันเห็นไหมลูน่าก็ดีชิบะก็ดีจะคล้ายกับ Dogecoin เห็นไหมพอหลังจากนั้นมาราคาจะดีดขึ้นมานะฮะเหนือกราฟ ชายธงสี่เหลี่ยมแล้วก็ sideway ไปสักพักหนึ่งแล้วถึงจะดีดขึ้นไป ฉะนั้นแล้วเนี่ยใครที่ติดดอยๆทั้งหลายไม่ว่าจะเป็น Dogecoin หรือชิบะเนี่ยก็มีโอกาสที่จะหลุดดอยได้เหมือนกันนะเนี่ยนะถ้าเป็นทรงในลักษณะเป็น pattern นะอีกอันหนึ่งก็เป็นข่าวนักพัฒนาอย่างที่บอกแล้วฮะว่าตอนนี้เนี่ยมันก็เกิดความโต้แย้งกันระหว่างกลุ่มเก่ากับกลุ่มใหม่นะผมก็ว่าปล่อยๆไปเถอะอันนี้มันถือว่าเป็นความเห็นที่ไม่ตรงกันแต่สุดทางแล้ว ทุกคนก็จะต้องทำงานร่วมกันเพื่อผลักดันให้ USDC Luna C ถึง 1 ดอลคงไม่มีใครทำให้เหรียญที่อยู่ในมือตัวเองเป็นศูนย์นะอีกอันหนึ่งก็ Coinbase นะได้ยื่นนะคำร้องในวันนี้ เพื่อขอให้ยกฟ้องนะโดยก็บรรยายฟ้องแล้วก็มั่นใจในการที่จะชนะคดีด้วย เดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาของ CEO Coinbase นะฮะที่เขาพูดถึงเรื่องนี้ อีกอันหนึ่งก็เป็นการพยากรณ์นะฮะของนักคาดการณ์ ด้านชิบะนะเขาก็บอกว่า นักวิเคราะห์คนนี้เขาคาดการณ์ว่าชิบะเนี่ยมีโอกาสที่ถึง 1 เซน ถ้าถึง 1 เซนเนี่ยใครถือไว้ประมาณ100 ล้านชิบะเนี่ยก็จะได้ประมาณ 30 ล้านบาท เหมือนถูกวันที่ 1 5 ใบเลยเนาะสำหรับชิบะเลียมนะแต่มันต้องมีการเปิดและมีการเผาจริงๆด้วย ซึ่งนักวิเคราะห์เนี่ยก็มีการคาดการณ์ว่าหากนะการเปิดชิบะเลียมเนี่ยประสบความสำเร็จ นะและสามารถเผาผลาญนะปริมาณคือจริงๆเนี่ยชิบะเนี่ยนะฮะมันจะต้องมีองค์ประกอบอยู่ 3 ประการด้วยกัน ที่มีการพยากรณ์ไว้ว่าจะถึง 1 เซนได้เนี่ยต้องมี 3 ส่วน ส่วนที่ 1 คือการเผานะชิบะเลียมอย่างมหาศาล คือเผาชิบะได้มหาศาลเลย 2 มีการใช้ชิบะ ชำระเป็นเงินนะ3 community หรือชุมชนเนี่ยค่อนข้างเข้มแข็ง ซึ่งชุมชนเข้มแข็งอยู่แล้วฮะทุกคนถือหวังรวยทางลัดกันทั้งนั้นนะฮะฉะนั้นแล้วเนี่ยไอตัวชุมชนเข้มแข็งเนี่ยได้ ตอนนี้ต้องเหลือเปอร์เซ็นต์ตรงชิบะเลียมว่าจะเผาไอชิบะให้ได้มากเท่าไหร่นะส่วนลูน่าไงไม้เด็ดของมันก็คือการ peg นั่นแหละฮะเราก็ต้องรอกันไป ซึ่งมันก็มีข่าวหนึ่งที่แทรกมาก็คือข่าวของ Bitcoin Addict นะฮะก็บอกว่า Binance เองเนี่ยเพิ่ม นะฮะโทเค็นอีก 22 โทเค็นเนี่ยเดี๋ยวต้องไปเช็คนะ ว่าตัวลูน่าเนี่ยสามารถกู้ยืมได้หรือเปล่านี่ผมยังไม่ได้เช็คหรืออาจจะกู้ยืมได้ก็ได้นะเขาบอกว่าชิบะเนี่ยสามารถกู้ยืมและค้ำประกันได้นะเป็นบริการของ Binance นะราคาก็ดีดขึ้นมา 5% มันเป็นการดีดแบบขำๆอ่ะนะฮะยังไม่ถือว่าเป็นการพุ่งต้องพุ่งเป็นประจวดนะมันถึงจะสนุก อีกอันนึงก็เป็นการเทียบกราฟนะอันนี้เป็นกราฟปีนะปีที่ 1 เป็นอย่างนี้ปีที่ 2 เป็นอย่างนี้ปีที่ 3 ปีที่ 4 ปีที่ 1 ปีที่ 2 ปีที่ 3 ปีที่ 4 ปีที่ 1ปีที่ 2 นี่ลงใช่ไหม ปีที่ 3 ปีที่ 4 ปีที่ 3 เนี่ยปี 2023 ปีที่ 4 เนี่ยจะเป็นปี 2024 ฉะนั้นแท่งที่ 4 นี่เป็นแท่งขาขึ้นนะ แล้วก็ 1 นะปีที่ 1 นี่ก็จะเป็นปี 2025 ฉะนั้นเนี่ยนะครับตรงนี้เนี่ยมันจะเป็น pattern แบบเดิมอีกไหม อันนี้นับมาตั้งแต่ปี 2011 นะ ซึ่งใครที่ถือมาตั้งแต่ปี 2011 เนี่ยจนถึงปัจจุบันนี้เป็นสุลต่านกันหมดแล้ว ไอ้คนที่ถือไว้ตอนอายุ 17 ทั้งหลายเนี่ยตอนนี้ก็อาศัยใช้ชีวิตหรูหราฟู่ฟ้าอยู่ที่ดูไบ ไอ้ส่วนเรานั้นเนี่ยก็มองเขาแล้วอิจฉานะแต่ก็อยากเป็นอย่างเขาแต่ไม่สามารถที่จะทนถือเอาไว้ได้ อันนี้ก็ต้องทำใจนะ ถ้าอยากเป็นอย่างเขาก็ต้อง ทำอย่างเขานะต้องพูดได้แค่นี้นะ ฉะนั้นต้องอดทนรอให้ได้ อีกอันนึงนะฮะก็ USTC เนี่ยสามารถ swap นะUS นะสามารถ swap เหรียญได้ นี่ก็ถือว่าเป็นการใช้ผมก็ลอง swap ดูนะ ใช้ USTC เนี่ยไป swap เป็นไอตัวAsher นะ ผมลอง swap ดูนะ ในการ swap เพราะว่า Asher เนี่ยมันเกิดราศีเมษเหมือนกันไง ก็รอดูเผื่อมันจะพุ่งหลังจากนี้นะฮะ ผมก็เลยเอาไอ้เหรียญที่ได้จากการ stake อ่ะ USTC มา swap ซะเลยนะ แต่บางคนก็อาจจะเก็บเอาไว้ อีกอันนึงนะ ก็เป็นการถอน stake นะ มียอดถอน stake ออกจาก stake bin นะฮะ เป็นปริมาณหนึ่งแต่ก็ยังคงอยู่ที่1 trillion เหมือนเดิม Staking Ratio จาก 15% ลงมาเนี่ยผมมองว่ามันเป็นปริมาณที่ถ้าเทียบดูระยะยาวเนี่ยมันเป็นแค่การตกลงมาอย่างเล็กน้อย มันอาจจะเป็นการโอนเพื่อไป stake ที่อื่นก็ได้หรือถอนออกมาทำอะไรบางอย่าง อันนี้ก็ต้องดูไปนะ อีกอันนึง Terra Vista นะได้มีการแจ้งการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง จริงๆเดือนนี้เนี่ยเป็นเดือนที่เขาต้องเปิดให้มีการ swap แต่ยังไม่ได้แจ้งวันที่แจ้งแค่เดือนสิงหา ฉะนั้นก็ต้องดูต่อไปนะว่าความเคลื่อนไหวในเรื่องของ Terra Vista ที่จะให้มีการ swap เนี่ยจะเกิดขึ้นไหมเพราะตอนนี้ทุกคนกำไรทิปผมก็กำไรทิปเหมือนกัน ลงทุน 3,000 ได้มา 30,000 นะกำไรทิปแม่ ฉะนั้นแล้วนะก็ต้องรอดูนะหลังจากนี้ อันนี้ก็เป็น pattern เหมือนกันอีกนะ ดูสบายสบายตาไปนะ ส่วน Forex นะก็ได้มีการเสนอเรื่องการ burn นะ800 ล้าน USTC ซึ่ง นะไอ้ตรงนี้เนี่ยก็ดูเหอะนะมีคนเสนอโหวตใช่เนี่ยแค่ 27% นะแล้วก็ยับยั้งนะ แล้วก็ no โหวต no ฉะนั้นนี่ตัว หลักๆก็ยังไม่ได้มีการโหวตนะ โดยเฉพาะ all node อะไรพวกนี้ถ้ามีมาต้องดูนะฮะ เพราะว่าเพิ่งเสนอโหวตไปไม่เท่าไหร่เองนะ จะปิดโหวตวันไหนเนี่ยนะ วันที่ 11 นะ ปิดโหวตวันที่ 11 11 คือศุกร์หน้านะฮะ ฉะนั้นก็อีก 7 วันในการที่จะโหวตนะฮะ ก็รอดูกันตอนต่อไปว่าจะได้มีการเผาตามข้อเสนอนี้ไหม ถ้าเผาก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดี อันนี้ก็เป็น pattern อีกนะฮะ ในปี 2014 ถึง 2017 นะ 1 2 3 1 2 3 จะเป็นอย่างนี้ไหมหลังจากมีเกิด halving นะของ Bitcoin อีกอันนึงก็การคาดการณ์ด้าน ชิบะ ผมว่ารอชิบะเลียมฮะทุกคน อีกอันนึงกระดานในการเทรดของฮ่องกงเนี่ย คือตอนนี้มันเป็นเหมือนการยื่นเอกสารเพื่อขอใบอนุญาต ผมว่าหัวปี้นี่ก็ยังไม่เห็นเคลื่อนไหวนะ ตัวฮ่องกงเองก็ยังไม่มีความชัดเจนด้านกฎระเบียบ ผมว่ามันเป็นเรื่องระเบียบภายในของเขาเองด้วย เหมือนเขาจะอยากผลักดัน แต่ก็เป็นการผลักดันที่กฎระเบียบของรัฐบาลกลางยังไม่เอื้อ ซึ่งรัฐบาลกลางก็ยังเก้ๆกังๆในการที่จะแบนไม่แบนอยู่ เพราะว่าตัวเองก็ออก CBDC มาด้วยก็คือหยวนดิจิตอล ฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องดูกันไปนะสำหรับฮ่องกง แต่ตอนนี้เนี่ย Binance เองเนี่ยก็ไปเจาะตลาดที่ดูไบ นะแล้วก็ไปเจาะตลาดที่อื่นที่มันมีความ อันนี้มากกว่าโดยนะคุณ CZ ก็คุยโวอยู่พอสมควรว่า user นะที่ใช้ Binance เนี่ยมี 150 ล้าน user นะซึ่งเป็นปริมาณ 2% ของคนทั้งโลก ฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องดูกันตอนต่อไปเพราะแค่ 2% เองนะ ฉะนั้นเนี่ยกระดานของอินโดนีเซียเนี่ยนะฮะมีคนที่เป็นนักเทรดอยู่ประมาณ 14 ล้านนะถ้าเข้าจริงก็อาจจะบูมบามขึ้นมาได้พอสมควร ฉะนั้นต้องรอดูกันตอนต่อไปฮะ เพราะว่ามันเพิ่งแค่เริ่มต้นนะในการที่จะเปิดเทรด อีกอันนึงก็เป็น pattern เหมือนกันนะฮะสำหรับ Bitcoin เราก็ดูกันไป อีกอันนึงก็อย่างที่บอกแล้วฮะว่าตอนนี้เนี่ยตัว Coinbase เองเนี่ยก็พยายามที่จะสู้กับก.ล.ต.สหรัฐอเมริกานะไม่ว่าจะเป็นการฟ้องกลับ ก็โดยมีการกล่าวหาหรือกล่าวโทษก.ล.ต.สหรัฐอเมริกาว่าเป็นการละเมิดกระบวนการนะใช้ดุลพินิจโดยไม่ชอบ และเป็นการตีความกฎหมายที่ไม่ชอบนะพอเขาไปตีความว่าการซื้อขายหรืออะไรพวกนี้นะฮะเป็นการซื้อขายการลงทุนอะไรพวกนี้เป็นการตีความที่ผิดนะอันนี้ก็เป็นการสู้ในความหมายที่กำลังจะบอกว่า SEC ไม่มีอำนาจ แต่การที่จะไม่มีอำนาจจริงๆ ก็คือกฎหมายที่จะตัดอำนาจนะก็ต้องดูไอ้กฎหมายที่มีการเสนอเข้าสภาอยู่ 4 ฉบับ ว่ามันจะผ่านเมื่อไหร่นะถ้าสภาล่างเนี่ยผ่าน ก็ขึ้นไปสู่สภาสูงอะไรขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะตามกระบวนการของรัฐสภาสหรัฐอเมริกา หนึ่งในนั้นเนี่ยจะมีกฎหมายเรื่อง stable coin ด้วยนะอีกอันนึงนะก็เป็นข่าวแทรกนะซึ่งมีการคาดการณ์เรื่อง ลูน่าจะไปถึงนะ10โอ้ยถ้าไปถึง 10 เซนนะก็คือเกิน 1 บาทอ่ะ เป็นการคาดการณ์นะการเติบโตของลูน่าเนี่ยนะโดยนะชาวทวิตเตอร์หนึ่งท่านนะเขาก็ไปหยิบเอามาทำเป็นข่าว ซึ่งอ่านแล้วก็กาวดีนะเพราะว่าเขาคาดการณ์ไว้ว่า 4-7 เดือนนะราคาของลูน่าจะไปถึง1ถึง 1 ดอลผมว่าไอ้ราคาประมาณนี้มันก็ค่อนข้างที่จะเกินไป แต่ถ้า10 เซนเนี่ย ก็จะหวังได้ไหมอ่ะผมว่าเอาจริงๆนะคือปริมาณที่ตัว Red Line เนี่ยนะเขาคาดการณ์มันก็อยู่ที่ 2 เซนใช่ไหมแต่ถ้ามันเผาได้จริงๆเยอะๆเนี่ยเผา USDC ได้น้อยเนี่ยมันก็อาจจะอยู่ที่ 3 เซน 4 เซนก็ได้นะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาก็มองเรื่องจริงๆแล้วเนี่ยการมองของเขาก็คือการ peg กันแหละเพราะว่า 3-4 เดือนข้างหน้ามันคือการ peg ไง มันต้องมีการ peg นะแล้วหลังจากนั้นมันมีการ peg เนี่ยมันจะทำให้ราคามันขึ้นนะนี่ก็เป็นการวิเคราะห์ นะผิดถูกประการใดมันก็คือความกล่าวอะนะกล่าวกันไปนะอันนี้ก็เป็นอีกการกล่าวอีกแบบหนึ่งนะที่เขาบอกว่าเนี่ยหลังจากนี้มาเนี่ยราคาจะไปถึง 10 เซนถึง 1 ดอลลาร์ใน 4-7 เดือนข้างหน้านะซึ่ง 4-7 เดือนข้างหน้าก็จะเป็นช่วงเวลาของการ peg พอดีนะอันนี้ก็ฝากไว้ปิดท้ายสำหรับคลิปวันนี้